สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันศุกร์ที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ทีเด็ดมีเยอะเลยครับพี่แล้วราคาไม่แพง เน้นเลยว่าราคาไม่แพงราคาแบ่งปันหลักร้อยนะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์เฮงดีเจ็ดแปดเก้านะครับพี่และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่นะพี่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ และก็เหมือนกันพี่อีกที่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเอ้าวันนี้ครับพี่มีพระพอสมควรเลยนะครับพี่ในยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆพอสมควรในราคาหลักร้อยเหมือนเดิม เอาเป็นว่าถ้าน้องไปไวเกินไปนะครับพี่พี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจครับ แล้วก็วันนี้เนาะพี่เนาะจะเร่งสปีดนิดนึงนะครับพี่เพราะว่าพระมีพอสมควรเลยนะครับเอ้าเริ่มต้นกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว มาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะพี่เนาะเริ่มต้นรายการแรกนี่เลยครับพี่เหรียญมทบเจ็ดหลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะพี่เนาะมามณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างเนาะพี่เนาะอย่างเนี้ยครับพี่เหรียญคมชัดสวยงามดีจริงๆครับ เหรียญคมๆชัดๆสวยงามดีครับพี่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญหลวงพ่อเกษมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญเกจิอาจารย์ที่แกะบล็อกได้สวยงามจริงๆนะครับพี่เนี่ยสองห้าหนึ่งแปดสวยงามดีครับพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่มทบเจ็ดสวยๆแบบนี้หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีตัวหนังสือครับพี่สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง คมชัดดีครับพี่ลองดูนะครับ นี่เลยตัวหนังสือตัวยันอักขระยันยังคมชัดเป็นแท่งไม่มีล้มอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับมณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีโอ้โหสวยงามดีนะครับพี่อย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกหลวงพ่อเกษมเอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะแบบนี้สวยงามครับพี่แล้วด้านหลังนะครับพี่มีอุดผงพุทธคุณมีอุดพระปิดตามีตะกรุดและต่อโค้ดตัวณหนึ่งตัวพี่ๆลองดูครับเนี่ยล็อกเก็ตสวยๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับล็อกเก็ตสีสวยงามนี่ครับพี่เขียนมาเรียบร้อยเลยพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังเนี่ยเขาอุดอย่างนี้พี่นี่ อ่ามีตัวมีพระปิดตาเนาะพี่เนาะมีตะกรุดเนาะพี่เนาะแล้วก็มีตัวณแล้วก็เนี่ยครับพี่อยู่ในมวลสารอย่างนี้เลยพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะพี่น้องเอาสี่ร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะเอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาอันนี้น้องไม่ทราบที่อันนี้เขาเรียกกันว่าพระปิดตาฐานสูงนะพี่เนาะเลี่ยมเก่าๆวินเทจแบบนี้พี่อ่าลองดูนะครับถ้าพี่ชอบอย่างเงี้ยจัดไปนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่พระปิดตาฐานสูงเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่ลองดูก่อน พี่ๆลองดูก่อนเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนี่ยเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับถ้าชอบเนาะจัดไปเลยพี่ๆครับอย่างเงี้ยน้องไม่ทราบที่ที่มาเนาะพี่เนาะว่าเป็นมาจาก วัดไหนเนาะ พี่ลองดูแล้วกันนะครับเอาให้พี่ชอบเอาให้พี่ชอบแล้วค่อยมาจัดไปนะครับพี่อย่างเงี้ยแล้วบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงจริงๆครับพี่พระปิดตาฐานสูงอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยงามดีนะพี่นะคลาสสิกดีครับพี่สวยๆแบบนี้ นี่ครับพี่ลองดูโอ้ชัดเจนไหมครับพี่เนี่ยคมชัดเจนดีไหมครับอย่างเงี้ยนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาท พระปิดตาฐานสูงแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่ขาวดำสวยๆแบบนี้พี่บอกได้เลยว่าราคามาแบ่งปันไม่แพง พี่ๆลองดูครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยสวยงามคมชัดดีครับพี่ดูนี่อ่าสวยงามคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมชัดไม่ต้องห่วงเลยพี่แล้วดูนี่เลยเขียนเรียบร้อยหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท อย่างเงี้ยครับพี่ล็อกเก็ตอย่างนี้นะพี่เนาะเนี่ยล็อกเก็ตแบบนี้สวยๆเลยครับพี่สวยๆเลยอย่างเงี้ยครับพี่เอาสามร้อยบาทล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเอาสามร้อยโอ้โหราคาเป็นไงครับพี่หลักร้อยต้นๆสบายกระเป๋าจริงๆครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อคูณปริสุทโธออกวัดแจ้งนอกนะพี่เนาะปีสองห้าหนึ่งสองเนื้อทองแดง พระเนี่ยอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างพระเนี่ยอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่แล้วเขาเอามาเลี่ยมเก็บไว้อีกทีนะพี่เนาะสองห้าหนึ่งสองตัวยันยังดูคมชัดครับพี่ด้านหน้าเนี่ยแหมเสียดาย ให้พี่ดูก่อนนี่เลยพี่ลองดูครับเนี่ยเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาผ่านการใช้งานมานะพี่เนาะผ่านการใช้งานมาครับพี่แต่ว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เนี่ยตัวหนังสือยังดูคมชัดดีครับพี่เนี่ยตัวหนังสือยังดูคมชัดดีอยู่เลยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ย พี่ชอบไหมเอ่ยอย่างนี้พี่ชอบไหมเอ่ยลองดูนะครับพี่เหรียญหลวงพ่อคูณสวยงามดีครับพี่กำลังน่ารักเลยพี่อ่าออกวัดแจ้งนอกนะพี่เนาะปีสองห้าหนึ่งสองตัวหนังสือยังดูคมชัดดีครับพี่ตัวหนังสือยังดูคมชัดดีนะครับอย่างนี้น้องเอาแค่สามร้อยบาท อย่างเงี้ยเอาไปแบ่งปันเอาแค่สามร้อยครับพี่เป็นยังไงครับราคาโอ้โหรีบเลยนะพี่นะถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะระวังไม่ทันน้องต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องให้ต้องให้โอกาสพี่ที่เขาปิดไว้ก่อนนะพี่เนาะถ้าถ้าถ้าไม่ทันยังไงต้องขออภัยจริงๆนะครับพี่เอ้ารายการต่อมาครับพี่เป็นเต่าหลวงพ่อเงิน เขาเลี่ยมเป็นแบบนี้พี่เลี่ยมจับขอบเก่าๆแบบนี้โบราณโบราณคลาสสิกดีครับพี่เนื้อหาจัดจ้านองค์นี้บอกเลยว่าเนื้อหาจัดจ้าน พี่ๆลองดูครับนี่ อย่างอย่างนี้ครับพี่ ขอไปครับพี่เสียงแหบเสียงแห้งวันนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่ๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศกำลังลดลงเนาะพี่เนาะช่วงนี้อากาศหนาวเข้ามาอีกแล้ว พี่ๆลองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนี่ยพี่เนื้อหาแบบนี้พี่เต่าหลวงพ่อเงิน เต่าหลวงพ่อเงินเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ลองดูนะครับนี่เลยอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับนี่โอ้โหใต้ฐานพี่บอกได้เลยว่าดูแล้วแบบไงพี่มันสะใจอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับ เนื้อหาแบบนี้เก่าดีครับพี่เก่าดีเนาะอย่างนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เต่าหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับ หลวงพ่อทองมาเนาะพี่เนาะรุ่นพิเศษสองห้าหนึ่งแปดแบบนี้พี่สวยงามดีเนื้อทองแดงอ่าลมดำเนาะพี่เนาะลมดำก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรบางละเริ่มบางละเริ่มจะเปิดละผิวเริ่มจะเปิดถึงเนื้อทองแดงแล้วครับพี่ผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับ ผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโรสวยๆแบบนี้เนาะพี่เนาะเนี่ยพี่สวยงามดีนะตัวหนังสือยังคมชัดรายละเอียดผิวเนี่ยยังดูคมชัดดีครับพี่ ลมดำอาจจะเปิดไปบ้าง ผิวลมดำอาจจะเปิดไปบ้างแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ดูรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่เห็นไหมครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดูแกะบล็อกได้สวยงามรายละเอียดคมชัดครับพี่หลวงพ่อทองมาถาวโรเป็นไงพี่คมชัดดีครับพี่ตัวหนังสือคม เนี่ยครับพี่ริ้วจีวรคมๆชัดๆแบบนี้พี่ลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่เนี่ยแหมเสียดายนะพี่เนาะลมดำเขาเริ่มบางแล้วแหมเสียดายจริงๆอย่างเงี้ยถ้าเต็มๆนี่ผมว่าสวยกริบเลยนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่เพราะตัวหนังสือยังดูคมชัดตัวยันคมชัดรุ่นพิเศษยี่สิบมีนาคมสองห้าหนึ่งแปดยังดูคมชัดครับพี่ ตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยพี่สวยงามดีครับพี่ดูตัวยันคมชัดไม่มีล้มแบบนี้ครับพี่เหรียญ หลวงพ่อทองมาเอาสามร้อยบาทโอ้โหเป็นยังไงพี่เอาแค่สามร้อยพี่ๆลองดูนะครับรีบเลยรีบตัดสินใจครับพี่บอกแล้วว่าวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพง รายการต่อมาครับพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ไม่รู้โดนใจพี่ๆไม่เอ่ยแต่บอกได้เลยว่าราคาเล้าใจมากพี่ๆลองดูก่อนนะครับให้ดูก่อนให้ดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยบอกราคาเนาะพี่เนาะเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ไม่รู้โดนใจพี่ๆหรือเปล่าเนาะเนื้อหาแบบเนี้ยพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสวยงามดีนะพี่นะถือว่าพระก็ดูสวยงามดีครับพี่แต่ว่าไม่รู้ถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะครับผิวออกแห้งๆแบบเนี้ยพี่ผิวออกแห้งๆแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปถ้าพี่ชอบจัดไปเลยครับพี่อย่างเงี้ยเอาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับอ่าประมาณเนี้ยพี่นี่ดูนะให้ดูเนื้อหากอมเอาให้ชอบเลยพี่เอาให้โดนใจพี่ก่อนนะทำไมไม่ค่อยสูงไม่ค่อยลงเลยเอา เดี๋ยวนะพี่ขอปรับตึ๊ดนึงเอาอย่างเงี้ยพี่เออเห็นแล้วเนื้อหาแบบนี้ เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจนที่สุดครับพี่เอาให้พี่ชอบก่อนนะพี่เนาะเนี่ยใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับพี่ลองดูนะครับอย่างเนี้ยครับพี่เอาสามร้อยบาท หลวงปู่ทวดเอาแค่สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็น เหรียญชื่อดีจริงๆเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อย่างนี้นะครับพี่เหรียญเนี่ยยังดูสภาพสวยงามดีนะพี่นะกำลังน่ารักน่าใช้เลยพี่แล้วชื่อดีจริงๆเหรียญมหาลาภโอ้โหสองห้าหนึ่งหกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายละเอียดเหรียญเนี่ยคมชัดมากครับพี่แต่ด้านหน้าเนี่ยตรงหน้าหลวงพ่อเนี่ยแหมแหมติดนิดนึงส่วนใหญ่พระจะเป็นประมาณนี้นะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ประมาณเนี้ย จุดที่สูงที่สุดนะครับพี่จะโดนสัมผัสเยอะที่สุดนะพี่เนาะอาจจะเลือนไปบ้างนิดนึงพี่ๆลองดูนะครับพี่เนี่ยแต่ว่ารายละเอียด ตรงจุดอื่นเนี่ยยังดูคมชัดมากครับพี่ผมได้บ้านๆมาแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคสวยงามอย่างนี้เลยครับพี่ดูโอ้โหดู รายละเอียดเนี่ยรายละเอียดในเหรียญยังยังดูคมชัดดีจริงๆครับพี่ดูจุดไข่ปลาข้างในแล้วก็มีเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกอะไรรายละเอียดเป็นใบอะไรสักอย่างเงี้ยพี่เนี่ยโอ้โหสวยงามครับพี่ดูคมชัดดีครับพี่คมชัดดีไม่มีล้มอะพี่ไม่มีหายไม่มีล้มแบบนี้สวยๆตัวหนังสือคมชัดรายละเอียดคมจริงๆแล้วพี่ลองดูด้านหลังแบบนี้โอ้โหเป็นไงครับพี่เลขห้าด้านหลังเนาะพี่เนาะ <coughs> เลขห้าด้านหลังแบบนี้พี่แล้วมีแบบบัวอ่าเหมือนบัวหงายนะพี่เนาะบัวหงายเห็นชัดเจนเลยพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่ดูเหรียญมหาลาภโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่สองห้าหนึ่งหกสวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ๆชอบกันไหมครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะเอ้าเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมนะพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมเอาแค่สี่ร้อยเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่แค่ค่าเลี่ยมเนี่ยก็ไปร้อยหนึ่งแล้วเหรียญสามร้อยนะพี่เนาะเอาอย่างเงี้ยเหรียญหลวงพ่อพรหมเนี่ยเอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตานะพี่เนาะพระปิดตาเขาแบบมีเชือกถักแบบเนี้ยมีเชือกเขาเรียกอะไรนะมีมัดเชือกแบบเนี้ยคลาสสิกดีครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆครับพี่ผมเก่าๆเลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยชอบไหมครับโดนใจไหมเอ่ยลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าชอบพี่ๆชอบไหมเอ่ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยแต่บอกได้เลยว่าราคาเล้าใจเหมือนเดิม ราคาเล้าใจเหมือนเดิมครับพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยครับพี่ดูเนื้อหาแบบนี้พี่รักออกแดงๆเนาะพี่เนาะรักออกแดงๆพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยสวยงามดีครับพี่พระปิดตาแล้วเขามีถักเชือกเนาะทำให้ดูแบบคลาสสิกมีมนต์ขลังเลยครับพี่อย่างเนี้ยเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่ลองดูนะครับถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียสันติบาลเจ็ดนะพี่เนาะอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่เหรียญเป็นเหรียญทองแดงเขามีต่อโค้ดนะพี่เนาะมีต่อโค้ดสองจุดนะพี่นะแล้วนี้เป็นตัวยันของหลวงพ่อนะพี่เนาะที่ริ้วเอ่อที่เขาเรียกว่าสังกติแล้วพี่ลองดูเหรียญคมชัดดีจริงๆครับพี่เหรียญคมชัดแล้วรายละเอียดเนี่ยโอ้โหหน้าหลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่คมคมชัดๆสวยงามจริงๆครับพี่สันติบาลเจ็ดอยู่ข้างใต้ตรงนี้ เดี๋ยวน้องให้ดูครับพี่เดี๋ยวน้องให้ดูรายละเอียดนี่ด้านหน้าเหรียญก่อนพี่ลองดูครับโอ้โหหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีไหมครับอย่างนี้คมชัดดีไหมครับพี่ในตาคมคม เหรียญแกะบล็อกได้สวยงามต่อโค้ดสองจุดอย่างนี้เลยครับพี่โอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆเนาะเหรียญแกะบล็อกมาได้สวยงามจมูกนี่ถือว่ายังดูโด่งมากเลยนะพี่รายละเอียดริ้วจีวรคมชัดดีครับพี่ตัวยันที่เขาแกะอยู่ในบล็อกเนี่ยพี่สวยงามนะพี่เนาะสวยงามดีครับโอ้สวยงามจริงๆพี่รายละเอียดคมชัดดีครับเนี่ยด้านหน้าคมชัดจริงๆด้านหลังพี่ลองดูรายละเอียดด้านหลังก็ถือว่าเยอะเลยนะสันติบาลเจ็ดแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยรายละเอียดยังถือว่าคมชัดมากๆหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน อำเภอประจันตคามจังจังหวัดปราจีนบุรีรายละเอียดคมชัดเหรียญเนี้ยคมคมชัดๆเลยครับพี่ลองดูนะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบเนาะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านแบบเนี้ยครับพี่ อ่าเอา สี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเอาแค่สี่ร้อยครับพี่เป็นไงพี่ไม่แพงไม่แพงเอามาแบ่งปันไม่แพงนะครับพี่ รายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อลี เหรียญเสมาหลวงพ่อลีแบบนี้พี่วัดอโศการามสองห้าหนึ่งสามผิวออก เรียกว่าอะไรดี ส้มๆผิวออกส้มๆกำลังสวยงามเลยพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่ ผิวออกส้มๆกำลังสวยงามเลยพี่ๆลองดูนะครับแบบนี้อ่าลองดูครับพี่นี่พระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามสวยงามจริงๆครับพี่ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดอโศการามนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่นี่วิสาขฤกษ์สองห้า อะสองห้าหนึ่งสามหรือเปล่า หรือสองห้าศูนย์สาม ทำไมเขาเขียนเป็นสองห้าศูนย์สามหรือว่าเป็นสองห้าศูนย์สามผมอาจจะจำผิดนะพี่เนาะต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับลองดูครับพี่เดี๋ยวน้องให้ลงกล้องให้พี่ดูบอกได้เลยว่าเหรียญนี่แบบดูพี่คมชัดจริงๆครับพี่คมคมชัดๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ประมาณนี้ครับพี่คมคมชัดๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับนี่อ่ารายละเอียดคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมชัดดีเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับพี่คมชัดดีจริงๆครับพี่นี่ดูเส้นสายฝนยังวิ่งเลยนะพี่เนาะเส้นริ้วรอยที่พื้นเหรียญคมชัดดีครับพี่นี่ดูโอ้โหรายละเอียดคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมชัดดีตัวตัดแบบนี้ตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่นี่ตัวตัดแบบนี้ครับอือดู สวยงามไหมครับพี่ตัวตัดแบบนี้สวยงามดีครับแหมพี่ๆลองดูนะครับอย่างนี้เลยครับพี่นี่ที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดอโศการามนะพี่เนาะโอ้โหพระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามสวยงามพี่ลองดูเนี่ยเป็นไงสะท้อนสะท้อนไฟเป็นไงสวยงามดีครับพี่รายละเอียดคมชัดมากๆนะพี่เนาะเหรียญนี้บอกได้เลยว่ารายละเอียดคมชัดกริบเลยครับพี่เอาอย่างเงี้ยครับพี่เอาหกร้อยบาท เหรียญเสมาหลวงพ่อลีเอาหกร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่เลย พระกำแพงสิบทัศเนาะพี่เนาะเนื้อชินตะกั่วกำแพงสิบทัศชินตะกั่วแบบนี้สวยงามพี่ๆลองดูครับสวยงามดี โอ้โหใหญ่มากเลยพี่ใหญ่มากเลยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับสิบทัศเนาะพี่เนาะ กำแพงสิบทัศหรือเขาเรียกว่าพระเจ้าสิบทัศก็ได้นะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับเนื้อชินตะกั่วสวยๆดีครับพี่ดูนี่ตะกั่วเก่าๆ เนื้อชินตะกั่วออกเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี้ยสวยงามโดนใจพี่ๆไม่เอ่ยลองดูนะครับพี่พี่ๆที่ชอบสายพระกรุเนาะพี่เนาะพี่ๆที่ชอบสายพระกุลองดูครับพี่อย่างเงี้ยโดนใจไม่เอ่ยอย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้นะโอ้โหดูพี่ดู นี่เลยด้านหลังเป็นแบบนี้พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้พี่เนี่ยออกเนี่ยอ๋อมีสนิมแดงนิดๆนะพี่เนาะอ่าชินตะกั่วสวยงามดีครับพี่หลังลายผ้าแบบนี้ เนี่ยพี่ลองดูนะครับกำลังสวยน่ารักเลยครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยครับพี่พระกำแพงสิบทัศเนื้อชินตะกั่วสวยๆแผ่นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยอือหือดูพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่เอาสามร้อยบาทโอ้โหเป็นไงพี่ราคาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่กำแพงสิบทัศนะพี่เนาะลองดูนะครับรายการต่อมาเป็นพระเออไม่ใช่เป็นเตาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ เต่าตะกั่วสวยงามดีจริงๆพี่สวยงามเก่าๆดีพี่เต่าตะกั่วสวยๆเก่าๆอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูนะพี่นะเนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้โอ้โหดูตะกั่วเก่าๆดีครับพี่เนื้อออกตะกั่วเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่เนาะอ่าเขาคล้ายๆเขาเรียกอะไรตะกั่วน้ำนมเหรอพี่ประมาณนี้ใช่ไหมครับลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับนี่ประมาณนี้เลยพี่ลองดูตะกั่วเก่าๆดีพี่เต่าตะกั่วเก่าๆสวยงาม นี่ โอ้โหดูครับพี่เป็นเขาเรียกว่าหล่อเก่าๆเงี้ยพี่งานหล่อเก่าๆเงี้ยสวยงามดีเนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปบอกเลยว่าเอาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับนี่โอ้โหดูอย่างเงี้ยครับพี่เต่าตะกั่วอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท เต่าตะกั่วแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่เอ้ารายการต่อมาโอ้ใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่วันนี้คลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆที่ไม่ทันเมื่อวานวันนี้น้องไปค้นมา ต้องกราบขออภัยพี่ๆที่บอกว่าหมดแล้วนะพี่เนาะเนี่ยไปค้นมาเจอหนึ่งองค์ เดี๋ยวเช็ดให้ก่อน อยู่ในถุงใต้ถุงสุดเลย เนี่ยครับพี่เป็นพระผงแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะเนื้อดินเออพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปนะครับพี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยดูพี่ดูเนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ไม่รู้โดนใจพี่ๆไม่เอ่ยแล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่อย่างเงี้ยเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูนี่พระผงแหวกม่านหลวงพ่อกวยสวยงามดีพี่ๆลองดูครับอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูนะครับเนี่ยเนื้อหาแบบนี้ผมได้มาบ้านๆเลยพี่เลี่ยมเขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยเนาะเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไงพี่ถ้าพี่โดนใจนะจัดไปเลยพี่ๆครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะโอ้โหเจออีกหนึ่งองค์นี่อีกหนึ่งองค์ที่ยังเหลืออยู่นะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท แหวกม่านหลวงพ่อกวยเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ เอารายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ พระผงพุทธชินราชนะพี่นะพี่นะเนี่ยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเนื้อผงเสาห้านะพี่เนาะอ่าอาหารกลางวันพิษณุโลกพี่ๆลองดูสวยงามดีนะพี่นะเนี่ยถือว่าสวยงามดีครับพี่นี่อ่านี่ครับพี่นี่เอาลองดูนะพี่นะข้างหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่แล้วก็เขาปิด ปิดทองนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเขาปิดทองแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพี่โอ้โหตัวยันอันนี้เขาจะเลือนไปเยอะเลยนะพี่เนาะเขาจะเขียนเลขห้านะสี่จุดนะพี่เนาะแล้วก็เป็นยันอกเรานะครับพี่อย่างเงี้ยพี่ลองดูนะถ้าพี่ชอบเนาะถ้าพี่ท่านใดชอบนะครับพี่เนาะอย่างนี้เอาไปเลยครับพี่ศูนย์บาท ฮะ อย่างเงี้ยครับพี่เอาไปศูนย์บาทเอาน้องเอามาแจกแล้วกันเนาะพี่เนาะเอามาแจกเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับพี่ๆที่ไวที่ไวที่สุดนะพี่นะสายแรกสายเดียวมีชิ้นเดียวนะพี่เนาะวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆใน อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่เอามาแจกแล้วกันมีชิ้นเดียวนะพี่เนาะพี่แค่โทรมาบอกว่า ปิดพระผงพระพุทธชินราชศูนย์บาทน้องจัดส่งให้ฟรีครับพี่เอ้าจัดไป เอ้ารายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ไม่รอช้าไม่รอช้าอ่าเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบนะพี่เนาะอันนี้เขาไม่ได้เลี่ยมผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลย ผิวเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเขาอาจจะผ่านการเก็บไว้ไม่ดีนะพี่เนาะเนี่ยลองดูนะครับพี่เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นคราบบ้างมีรอยแตะบ้างมีรอยนิ้วมือบ้างนะครับพี่ตรงจมูกหลวงพ่อจะมีรอยโดนนิดนึงนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ตัวตัดแบบนี้ด้านหลังอย่างนี้เลยครับพี่อาจจะไม่สวยกริบไม่สวยปี๊ดป๊าดแต่กำลังน่ารักน่าใช้นะครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าเอาไม่แพงเอาไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับเนี่ย บอกได้เลยว่าเอาไม่แพงพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยให้ดูก่อนให้ดูงี้ก่อนอ้าวเป็นไงพี่แต่รายละเอียดยังดูคมชัดดีนะพี่นะรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่ผมได้มาบ้านๆแบบเนี้ยเขาอาจจะผ่านการเก็บไม่ดีพี่เห็นไหมครับเนี่ยอ่าตรงเหนือคิ้วนะพี่เนาะเนี่ยมีรอยโดนสะกิดนิดนึงตรงจมูกมีรอยผิวเปิดพี่ลองดูนะครับเขาต่อโค้ดนะพี่นะเนี่ยดูพี่หลวงพ่อทบรายละเอียดเหรียญยังดูว่าสวยงามดีครับพี่รายละเอียดเหรียญยังดูว่าสวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยมีต่อโค้ดทอทหารหนึ่งตัวตรงนี้นะพี่เนาะเนี่ยสวยงามดีเหมือนเดิมเหมือนกันครับพี่แต่ว่าดูครับพี่เนี่ยก็จะมีตำหนินิดหน่อยเนาะพี่เนาะเขาไม่ได้เลี่ยมแล้วเขาเก็บไว้ไม่ดีผิวก็อาจจะเสียไปนิดนึงอ่าผิวเปิดไปนิดนึงแล้วก็มีเนี่ยจุดบ้างอะไรบ้างนะพี่นะอย่างนี้อะไรให้ดูตัวตัดก่อนเนี่ยตัวตัดเป็นแบบนี้ครับพี่ ตัวตัดเหรียญเป็นแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับตัวตัดเหรียญเป็นแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเอาให้ชอบ เอาให้ชอบนะพี่เนาะเนี่ยพี่ด้านหลังอย่างเงี้ยก็ยังดูสวยงามดีนะพี่นะรายละเอียดยังคมชัดดีครับพี่วัดโบสถ์โพทองนะพี่เนาะตำบลนายม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่เนาะสองห้าหนึ่งแปดสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยพี่ๆลองดูนะครับเหรียญยังดูสวยงามดีครับพี่แต่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรผ่านการเก็บมาแต่ว่าแหมเก็บมาไม่สมบูรณ์ที่จริงเขาน่าจะใส่กล่องหรือใส่ถุงไว้บ้างนะพี่เนาะแต่ผมเจออย่างเงี้ยเจอแบบเปลือยมาเลยพี่แต่ว่าอยู่ในสภาพนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ อ้าวได้สภาพอย่างแบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับพี่อ่ะอย่างเงี้ยครับพี่ได้มาบ้านๆเลยพี่เนี่ยเห็นไหมครับพี่คราบฝุ่นคราบอะไรยังเกาะอยู่เลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยลองดูนะครับพี่ถ้าพี่ชอบเนาะเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบแบบเนี้ยพี่เอาสามร้อยบาท รายการสุดท้ายของวันนี้เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบเอาแค่สามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้ในคลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวซูมออกให้ดูนะพี่เนาะซูมออกให้ดูนะพี่นะนี่ลองดูนะครับพี่ชอบรายการไหน ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องมานะครับพี่ใจร้อนก็โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สามนะครับพี่เนาะเอ้าวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ